สุดท้ายแต่เลย
ของวันนี้เปิ้นปิดแล้วยิงไทยก็
มามี
ยิงได้ไทยก็
หมดแล้วมามีแล้ว
เปิ้นบ่มีแล้วโต๊ะเปล่าแล้ว
สุดยอด
นี่สุดยอดโชคดีโชคดีที่ได้และของไผ่นี่ไม่ใช่ของจริงอ่ะ
limited นี่ครับ ของมามีแล้วผมได้มามุกเอี้ย แค่นี้หมดแล้วมามีแล้วขอแสดงความยินดีครับพี่น้องที่สั่งรอบนี้ได้เหมือนเดิมครับผมจะต้องมาฮับด้วยมือตัวเองและจะต้องขอให้อาจารย์ลงพลัง มา นี่ครับกราบสวัสดีครับอาจารย์ของกระผม อันนี้คือชุดสุดท้ายแล้ว
มาหม้อ ยิงมาหม้อ
มามีแล้ว
และคิงจะมาตันชุดสุดท้ายเปิ้นจะหมดแล้ว
เกือบนี่อันนี้สุดท้ายเลยอันนี้
นี่มีแล้ว
มามีแล้วหมดแล้ว
และคิงไทยเปิ้นหันเลยยังโตเตอร์เปิ้นเก็บหมดแล้ว
หมดแล้วผมบอกเลยนะครับพี่น้อง
มันเหลืออย่างสักอย่างแล้ว
ใครที่ได้ชุดนี้ไปคือ
โชคดีแล้ว
สุดท้ายของชุดนี้ชุดที่หนึ่งมามีแล้ว
หมดแล้ว
ขอทำการเพิ่มพลังจากอาจารย์เฉลิมชัย
เอา
มา
เฮงๆรวยๆรวยๆรวยๆ
เนี่ย
เดินทางปลอดภัย
ได้เลยเนอะพี่น้องเอ๋ย นี่นะครับของดีเก็บไว้ดีๆครับเสาะไหนมาได้แล้ว <laughs> พลัง ต้องขอพลังอ่ะมาเลยพี่น้อง จะเข้าเรื่องต้อมกระชายดำละปล่อยอาจารย์ไปก่อน ที่สุดของที่สุดชุดสุดท้ายแล้วของรอดนี้มามีแล้วผมได้มามุกเอี้ย แค่นี้หมดแล้วมามีแล้วอ่ะ ผมขอแสดงความยินดีครับพี่น้องที่สั่งรอบนี้ได้เหมือนเดิมครับเหรียญผมทุกเหรียญผมจะต้องมาฮับด้วยมือตัวเองและจะต้องขอให้อาจารย์ลงพลัง มา นี่ครับมาแล้วครับผม นี่ครับกราบสวัสดีครับอาจารย์ของกระผม อันนี้คือชุดสุดท้ายแล้ว
มาหม้อ ยิงมาหม้อ
มามีแล้ว
และคิงจะมาตันชุดสุดท้ายเปิ้นจะหมดแล้ว
เกือบนี่อันนี้สุดท้ายเลยอันนี้
นี่มีแล้ว
มามีแล้วหมดแล้ว
และคิงไทยเปิ้นหันเลยยังโตเตอร์เปิ้นเก็บหมดแล้ว
หมดแล้วผมบอกเลยนะครับพี่น้อง
มันเหลืออย่างสักอย่างแล้ว
ใครที่ได้ชุดนี้ไปคือ
โชคดีแล้ว
สุดท้ายของชุดนี้ชุดที่หนึ่งมามีแล้ว
หมดแล้ว
ขอทำการเพิ่มพลังจากอาจารย์เฉลิมชัย
เอา
มา
เฮงๆรวยๆรวยๆรวยๆ
เนี่ย
เดินทางปลอดภัย
ได้เลยเนอะพี่น้องเอ๋ย นี่นะครับของดีเก็บไว้ดีๆครับเสาะไหนมาได้แล้วจะซ่าสตังค์ซื้อ GS มือสอง
นั่นไง
แต่นะ อัน วันนี้เลี้ยว CB 500X นะครับหน่อมาเส้นดอยงูคืนดอยงู บัดเดี๋ยวนี้สุดคันเร่งแล้วครับ บัดเดี๋ยวนี้ผมบิดสุดคันเร่งละ CB 500X ผมถ้าจะมาได้ละบัดเดี๋ยวไปนะ สีลายถ้าจะได้ไปซ่อซื้ออัน GS 1200มือสองมือสามคีละมาได้ละ รู้สึกว่าบ่ปอมือนะครับเดินทางมาเจียงไฮ้นี่ บัดเดี๋ยวนี้ขยันขยันนั่นน่ะกับ GS 1200นะ นี่ครับวันนี้อยู่กับอาจารย์ตัวเอง <laughs> อ่ะ ย่อ มา นี่ครับผม
อย่างนี้ไปเดียวดิ
เหรียญครับ
โอ้โห
นี่ของดีมี
ยังมาตันอยู่กันดิ นี่ชุดสุดท้ายแล้วนะ
สุดท้ายแต๊ๆ เลย
ของวันนี้เปิ้นปิดแล้ว คิงถ่ายก่อ บ่มี คิงได้ถ่ายก่อ
หมดแล้ว บ่มีแล้ว
บ่มีแล้ว โต๊ะเปล่าแล้ว
สุดยอด
สุดยอด
ลิมิเต็ด
โชคดี โชคดีตี้ได้ นี่ครับ แล้วของใผนี่ บ่ใจ้ของคิงก่ะ
ของลูกเนี่ย FC หมดเลย
FC คิงหมดเลยกันนี่
เดี๋ยวต้อมกระชายดำบ่มีก็เปิ้นเลยเนอะ
มีสักองค์ก็มา ต้อมกระชายดำน่ะ มันจะมีสักองค์บาดนี่นะ เอาหื้อคนอื่นหมดอะ จัดมา
เขาเข้าใจว่า
มันจะมี
ลูกศิษย์ลูกหาจะมีก็เปิ้น บ่มีเนอะ
มีสักองค์ องค์เดียวยังมีเลย
อาจารย์ก็ยังบ่มี ออกวัดหมด
ออกไปหมด
ลูกศิษย์บ่ได้กำ บ่เดียวนะ
เอา โชคดีมีสุข
โอเคครับผม ได้ไปแล้วครับ
เฮงๆ เฮงๆ รวยๆ เด้อพี่น้อง เอา ไป
นี่เห็นไหม ของดีมีที่เรา
หมดแล้ว หมดแล้ว
สุดยอด สุดยอด สุดยอด